น้องน้ำตาล โสภาพันธ์ ลิขิตตระกูล นักมวยสาวสวยหน้าหวานที่มีความสามารถเกินตัว ทุ่มเทให้กับการชกมวยตั้งแต่อายุ 14 ปี จนได้ครองแชมป์ 3 สถาบัน ไม่ว่าจะเป็นแชมป์สภามวยโลก รุ่น 115 ปอนด์ แชมป์มวยรอบยุทธหัตถี รุ่น 112 ปอนด์ แชมป์มวยนานาชาติ WMF รุ่น 118 ปอนด์ และยังได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง มหาชนต้นแบบเยาวชนมวยไทย จากการที่กตัญญูต่อพ่อแม่ นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้ฝึกสอนวิธีการป้องกันตัวจากภัยสังคมให้กับผู้หญิงอีกด้วย
เห็นในภาพข่าวก็น่าจะพอสัมผัสได้นะครับ ว่าเท้าเนี่ยหนักขนาดไหน เมื่อสักครู่ผมแอบกระซิบครับ ซ้อมไปรอบหนึ่งครับ แว่นแทบร่วงครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะครับ เยาวชนตัวอย่างนะครับ มวยไทยในยุคนี้นะครับ น้องน้ำตาลพอเมืองเพชรและคุณพ่อนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
แทบจะมายืนจัดรายการไม่ไหวเมื่อกี้
ไม่ไหวเลยกระเด็นนะเมื่อกี้มีกระดอนเลยค่ะ
กระเด็น เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับ น้องน้ำตาลตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
18 ปีค่ะ
18 ปียังอยู่ในวัยรุ่นอยู่เลย
ค่ะ ตัวสูง
โอ้โห
กำยำมาก
นี่สูงเท่าไหร่นะครับเนี่ย
170ได้ค่ะ
170เลยนะโอ้โห
ค่ะ
แล้วก็พละกำลังในมหาศาลนะครับ
ใช่ ค่ะ
เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 14 ค่ะ
ค่ะ
14 ตอนนั้นนี่เริ่มต้นยังไงถึงลองดูชกมวย
ก็จากเด็กๆก็คลุกคลีอยู่กับค่ายค่ะ เพราะว่าที่บ้านเปิดค่ายมวยก็
อ๋อ
อายุ 14 ก็เริ่มรู้สึกจริงจัง อยากจะเอาดีด้านนี้บ้างค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วตอนนั้นนี่คือที่บ้านเนี่ยเป็นค่ายมวย คุณพ่อเลยบอกว่าอยากให้มาชกหรือเราเนี่ยอยากที่จะเข้าไปชกเอง
หนู อยากที่จะมาชกเองค่ะ
อาสาเข้าไปเลย
ก็เห็นเขาซ้อมกันก็ลองไปเตะกระสอบบ้างเล่นนู่นเล่นนี่เล่นเวท
อ๋อ
ค่ะ
บ้างทำตามที่พวกพี่ๆเขาทำกันนะคะ
อืม ค่ะเห็นเสน่ห์อะไรในมวยคะที่คิดว่าเนี่ยเราคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กแต่เราจะต้องลงไปเล่นจริงๆล่ะ
อืม
ก็เริ่มแรงบันดาลใจก็คือเห็นพี่นักมวยรุ่นพี่คนหนึ่งผู้หญิงค่ะ เขาชกออกทีวีเขาเก่งมากเลย
ค่ะ
หนูก็ดูอยู่ค่ะ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกว่า
อืม
เราแบบ ชอบแล้วก็
ค่ะ
อยากเป็นแบบพี่เขาอะค่ะ
อืมคือเราก็มีแบบไอดอลของเราอะไร
เออ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ค่ะพอไปบอกคุณพ่อเนาะคุณพ่อช็อกไหมคะลูกสาวหน้าสวยๆแบบนี้ขอเรียนมวยค่ะ
ดีเนาะ
คือด้วยความเป็นจริงเราไม่สนับสนุนเรารู้ว่ามวยเนี่ยมันต้องเหนื่อยต้องอะไร
ค่ะ
วันที่เข้าชกครั้งแรกเนี่ยผมไม่ทราบด้วยซ้ำเขาแอบไปชกนะครับแล้วก็ชนะมาชนะมวย10
อืม อืม
กว่าครั้งมาผมก็
ค่ะ
อืม
ต้องเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัวว่าจะเอาไหมลูกถ้าเอาลูกต้องอย่างนี้งี้จริงจังผลที่สุดแล้วเขามีความอดทนแล้วก็ทำสำเร็จ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
ก็ผมก็ดีใจเขาด้วย
แอบคุณพ่อไปชกด้วยแถมชนะมาอีกเออ
แอบไป ครับแอบ
เออคือ
ไป
ผู้หญิงอายุ14เนี่ยส่วนมากนะก็จะเล่นตุ๊กตาหรือเปล่า
ค่ะ ใช่เนาะ
แต่ว่าน้องน้ำตาลเลือกกระสอบทรายเลย เออเพื่อนๆว่ายังไงครับตอนนั้น
เพื่อนก็ ไม่ได้ว่าอะไรก็คือแบบไม่เจ็บหรอถามไม่
ค่ะ
อืม
เจ็บหรอเหนื่อยไหมก็อยากก็เพื่อนก็แบบอยากจะมาซ้อมกับเราด้วยค่ะ
อืมแล้วถามจริงเจ็บไหมเคยมีแมตช์ไหนที่รู้สึก
อืม
มีเจ็บมีแตก
ว่าโอ้โห หนักๆเลยครับ
มีแขนหักค่ะ
โอ
แขน้หักแขนหักระหว่างชกเลยครับ
แล้วก็คิ้วแตกใช่ค่ะ
โอ้โห
คือตอนนั้นเป็นการแบกน้ำหนักประมาณ
10
เกือบ10 โลได้ค่ะ
ค่ะ
อืม คือน้ำตาลนี่เวลาสู้คือในเมืองไทยเนี่ยหรือว่าความจริงทั้งโลกเนี่ยนักมวยหญิงก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นเนาะบางทีก็ต้องไปชกแบกน้ำหนักด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับแล้วก็คิ้วแตกอันนี้แตกกี่เข็มครับ
แผลบน4แผลตรงนี้3ค่ะ
เดี๋ยวหันให้กล้องดูนิดนึงแวบนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับแผลบนนี้อันนี้นี่
โอ้
4 เข็ม
โอ
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างนี่3
้
เข็ม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็สู้ต่อ
สู้ต่อมันเป็นธรรมดาของนักมวยค่ะถ้าไม่โดนตรงนี้ก็คือจะไปจุดไหนไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วกลัวไหมว่ามันจะแบบกลายเป็นแผลมันจะทำให้หน้าเราแอบมีแผลนะอะไรแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
ไม่กลัวเลยด้วย
แต่ก็เคยกลัว
แต่ก่อนเคยค่ะตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ
เออไม่ต้องกลัวยังสวยอยู่
นี่พี่เอ็มการันตีนะคะเธอสู้ยิบตาจนเธอได้นี่มานี่เข็มขัดแบบว่าสุดยอดเลยเนาะปกติเราจะเห็นอยู่ในแบบเอวของผู้ชายแต่นี่เป็นของเธอสาวน้อยคนนี้อันนี้คือการแข่งขันรอบไหนอะไรยัง
ครับ
อันนี้แชมป์นานาชาติ
ไงนะคะ
นานาชาติ
WMF ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้มาจากนานาชาติหลายประเทศ
โอ้โหค่ะ
อืมเนี่ยนะครับ
เราได้อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเหรอคะ
ฮะ
สุดท้ายนี่คือเราสู้กับใครคะ ชกกับใครเอ่ย
ชาวออสเตรเลียครับเราก็ได้มาครับ
ออสเตรเลีย ก็ต้องตัวใหญ่นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าในประเทศไทยใน112 ปอนด์
ค่ะ
แชมป์ที่เราได้ดีใจมากที่สุดคือแชมป์ของพระบรมโอรสาธิราชแล้วก็ได้มา115
ค่ะ
ปอนด์ในประเทศไทยไม่มีตัวสู้แล้วก็ไต่ขึ้นไป118
ค่ะ
ปอนด์ของนานาชาติ
โอ้โห
อืม
คือต้องเรียนว่าถ้า118 ปอนด์115 ปอนด์ในประเทศไทยไม่มีคนชกแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ก็ต้องเป็นน้ำตาลนี่แหละนะคะคือตอนนี้คุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เป็นความภูมิใจแต่ลึกๆก็ยังมีห่วงลูกสาวอยู่
ก็ห่วงครับคือตอนนี้ดีอย่างว่าที่ชุมชนของผมมีท่านสก.คำรณบำรุงรักษ์ท่านเป็นรองประธานสภากรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้ามาอุดหนุนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในชุมชนแล้วก็ให้เด็กเนี่ยหันมาเรียนมวยไทย
ค่ะ อืม
มากขึ้นตรงนี้เป็นการจุดประกายของเด็กๆในชุมชนไม่หันไปติดยาไม่หันไปเล่นเกมอะไรนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านส
อืม
ก.ท่านเป็นรองประธานแกช่วยเหลือครับ
ค่ะ
นี่
ตอนนี้
ก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆตามน้ำตาล
ตาม
ใช่
วันนี้ 25 พฤศจิกายนยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงมีผู้ชายอยากเจ็บตัวอีกรอบหนึ่ง
อยากจะลองหน่อยครับคุณผู้ชมและให้เห็นกันเลยดีกว่าอ้าว
ค่ะ มา
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดจะเห็นผมเป็นครั้งสุดท้ายกับ5เช้าข่าวดีก็เป็นสักขีพยานกันนะครับตรงนี้นะ
อุ้ย อุ้ย เซจริงใช่ไหม โอ้ย
แว่นจะร่วงครับคุณผู้ชม
แว่นกระเด็นแรงมากอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อ่อนข้อหรือว่าอะไรให้นะคือพยายามฝืนหน่อยหนึ่งแล้วนะ
เออเออเออ ค่ะ
น้ำตาลนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ยังไม่เต็มที่ค่ะ
เท่าไหร่ถึงครึ่งไหม
ก็ไม่ถึง
ไม่ถึงครึ่ง
ยังไม่ถึงครึ่ง
ยังไม่ถึงขึ้น
เดี๋ยวให้คุณพ่อมารับให้ดีกว่าลองดูว่าเต็มๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ให้ล องเข่าลองดูว่าเขาเข่าเขายังไง
โอ้โหน้ำตาล
ลูกถีบ
ตอนนี้สถิติยังไงนะครับเท่าไหร่นะครับ
คือ
80 กว่าครั้งได้ค่ะ
ขึ้นชก80กว่าครั้งชนะ
ค่ะ ก็แพ้ประมาณ 10กว่า
ลง
ประมาณ10 กว่า
แต่ที่น่าภูมิใจที่สุดคือเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มี TKO มากที่สุดถึง 28 TKO
อืม โอ้
ซึ่งในประเทศไทยไม่มีใครทำได้
ค่ะ โอ้สุดยอด
28 TKO
คือเมื่อกี้อีกสักสองดอกผมก็
ค่ะ
TKO เหมือนกันครับ
<laughs>
ครับคืออาวุธจริงๆของมวยไทยต้องเรียนว่าถ้าจะไปใช้ป้องกันตัวลูกถีบนี่สำคัญ
เริ่มมึนแล้วครับ
ค่ะ
เออ
ลูกถีบลูกเตะลูกถีบนี่สำคัญมากที่สุดนะครับ
ครับ
มันจะผสมผสานกันหลายๆเรื่องนะครับแล้วเป็นที่น่ายินดีคือว่า มันเป็นศิลปะที่เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่น่าเรียนรู้
ครับ
ค่ะ
แล้วมันจะติดตัวเราไปจนคือเราเรียนวิชาบางวิชาเช่น cos sine tan ไปถอด square root บางทีเราอาจ้จะลืม
โอ ค่ะ
แต่ถ้าเราได้เรียนมวยไทยแล้วมันจะสิงสู่เราไปตลอดชีวิต
อืม อยู่กับเราตลอด
ซึ่งไม่มีวันลืม
อืม
อ้าว
ค่ะ
นะครับน้ำตาลองเอา
เดี๋ยวน้องตาลองดู
100% เต็มครับ
ขอผมหลบหน่อยนะ
ไอเอสไอ
อุ้ย
โอ้โห
ปังปัง ไอไอ ไออุ้ย ไอ ไอปังปังไอไอ
โอ้โห
ไอ
เสียงนี่ชัดดีจริงๆ
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับ
โอ้เห็นแล้วแบบ
เขาเป็นมวยเข่าเพราะฉะนั้นเข่าเขาจะรุนแรงมาก
ค่ะ
อืม
เวลาโดนเบาๆเนี่ยครับคุณเอ็มน้องเอ็มครับเป็นไงครับ
โอ้ยแค่นี้ก็เริ่ม
แต่ถ้าเกิด
จุก
จุกแล้วครับ
โดนเข่าแรงๆเนี่ยคือผู้ชายก็ลงได้
ค่ะ น็อกเลย
ใช่
นี่แทงแรงมากแล้วแขนเขาแข็งแรงมากผมต้านไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้เขากดผมอยู่แล้ว
เนาะ เมื่อกี้เห็นน้องน้ำตาลสู้กับผู้ชายในคลิปแล้วก็บอกโหสุดยอดจริงๆทีนี้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรารณรงค์ยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงแน่นอนว่านอกจากในครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีนอกครอบครัวเรื่องของมิจฉาชีพ
นี่ ใช่
ครับ
ภัยร้ายต่างๆอยากให้คุณพ่อนะคะกับน้องน้ำตาลสาธิตว่ามีท่าอะไรไหมที่ลูกผู้หญิงเราดูและสามารถเอาไปเรียนแบบและทำได้จริงในการป้องกันตัวเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
ต้นคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเรารู้เทคนิคแล้วถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือถ้ารู้เทคนิคแล้วต้องไปฝึกฝนถ้าอยากจะเรียนจริงจังก็ไปได้ครับเรายินดีคือภัยสังคมส่วนมากที่ผมรับรู้มาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องผู้หญิงจะโดนเข้าลวนลามข้างหลังนะครับหรือไม่งั้นก็ถูกล็อกคอเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
คือถ้าเข้าด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นผู้หญิงก็จะ
ค่ะ
มันโอกาสน้อยมากที่เราจะสู้ได้แต่
ค่ะ
ครับ
ที่เห็นก็คือด้านหลัง
ค่ะ
ถ้ามีผู้ชายมาเข้าด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ครับให้ผมลองเป็นโจรไหมครับ
ส่วนมาก ลองก็ได้ครับ
ผมลองเป็นโจรดูนะครับเข้าด้านหลังอย่างนี้นะ
<laughs> ไม่เข็ดนะคะไม่เข็ด
ถ้าล็อกครับตาลครับ
อ่า ครับ
ครับ
กึก
โอ้โห
อ
แล้วดึง
พี่แค่สมมุตินะครับน้องครับ
๋อ
แล้วหลังจากนั้น
ให้ดูช้าๆ
ครับ
ช้าๆสมมุติยังไงนะปุ๊บ
ดึงก่อน
มีโจรมาล็อก
ดึง
ดึงปุ๊บ
ดึงแขนที่โจรล็อก
ดึง
อืม
เรา
เฮ้ยคุณผู้ชม
ปามก่อนดึง
คือ
ค่ะ
คือ
ต้องให้ดูตรงมือนิดนึงนะ
ต้องให้ดูต้องมือนะครับ
คือในตรงมือเนี่ยมีเทคนิคบางอย่างที่แบบว่าผมพยายามฝืนก็ไม่น่าจะได้นะนี่
ครับครับครับ ครับฝืนครับครับเรียบร้อยแล้วดึงพอโดนดอกนี้คือมันต้องรวดเร็วมากครับดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บดึง
บิด ค่ะ อื
จักเรียบร้อย
ม
อื
ครับตรงท่านี้
ม
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ขออีกสักทีได้ไหมคะเอาจนตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ให้คุณพ่อแล้วกันนะครับให้คุณพ่อแล้วกันนะครับ
เนี่ยส่วนมากก็จะข้างหลังครับคนส่วนมากจะเข้าหลัง
ค่ะ
ฮะ
เข้าหลังนี่ครับจะล็อกกันเรียบร้อยแล้วครับบิดเลยลูกปึ๊บจัง
ปึ๊บ
ดู
เนี่ยโป้งแล้วก็
โอ้
อ๋อ
เรียบ เร็วๆครับ
เออ
ศอกนี่ต้องฟันไปที่กระเดือกเหรอคะ
ครับคือโดนบริเวณหน้านี่หยุดหมดครับครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับโอ้ยแต่ผมว่าตอนนี้นะหนึ่งคนแล้วแหละที่ผู้ชายผมไม่กล้าที่จะมาแหยมเลยนะ <laughs> น้องน้ำตาลแต่ว่าถ้าผู้หญิงทุกคนเนี่ยฝึกไว้นะครับแล้วเรา
คือเธอ
ไม่เสียหาย
ต่อสู้กับผู้ชายเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ฝังเอาไว้
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมว่าจุดหนึ่งเราไม่ต้องมารณรงค์กันเลยนะ
ใช่
เราจะสามารถเป็นประจักษ์เลยว่าโอ้
ป้องกันตัวได้
อืม
โหคือผู้หญิงเนี่ยก็คือต่อสู้ผู้ชายได้เลย
รังแกไม่ได้นะ
แล้วก็ได้หลายอย่างน้ำตาลทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูด้วย แล้วก็ได้สุขภาพด้วยแน่นอนแหละ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยเติบโตได้เพราะว่ามวยไทยเลย
ค่ะ
ครับผมอ้าวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นตัวอย่างที่ดีกับ5เช้าข่าวดีเช้านี้นะครับขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่มาร่วมรายการวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับและให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วชื่นชมแล้วก็ต้องไปฝึกนะครับหาว่าเราเนี่ยเหมาะแล้วก็ทำตรงไหนได้เหมาะที่สุดนะครับกับเรื่องของมวยไทยในเช้าวันนี้ครับและช่วงนี้เชิญมาคุยช่วงหน้าวุฒินันท์นาหิมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ